แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่เข้ม ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2565 เมื่อเย็นวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2565 เวลา 16 นาฬิกา ณ ลานหน้าสภ.เมืองแพร่ พลตำรวจตรีณัฐวุฒิ ภาคภูมิ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ เป็นประธานปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทง ประจำปี 2565 โดยมีพันตำรวจตรีพงษ์พิระ การะเกต ผู้กำกับสภ.ลอง ร้อยตำรวจโทผู้กำกับสภ.เมืองแพร่ กล่าวรายงานว่าการลอยกระทงเป็นการอนุรักษ์สืบสานและส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของคนไทย ในช่วงเทศกาลดังกล่าว จังหวัดแพร่มีการจัดงานเทศกาลลอยกระทง ประจำปี 2565 ในหลายพื้นที่ ซึ่งจะทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว และร่วมกิจกรรมจำนวนมาก อาจจะทำให้เกิดปัญหาการจราจร ปัญหาอาชญากรรม ความเดือดร้อนรำคาญ และอันตรายที่เกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิง พลุ ประทัด และโคมลอย รวมถึงมิจฉาชีพมักจะแอบแฝง เพื่อประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อีกทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ จึงได้จัดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2565 โดยมีข้าราชการตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม พลตำรวจตรีณัฐพล ภาคภูมิ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่กล่าวว่า ตำรวจในสังกัดภูธรจังหวัดแพร่ทุกสภ.มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน โดยได้จัดกำลังข้าราชการตำรวจ เพื่อรองรับการแก้ปัญหาและให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวได้อย่างทันท่วงที พร้อมนี้ขอฝากความห่วงใยและขอประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกท่าน ขอให้มั่นใจในความปลอดภัย และร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนาน และขอความร่วมมือประชาชนและนักท่องเที่ยว ในการระมัดระวังป้องกันทรัพย์สินและสิ่งของมีค่า หากเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายหรือความไม่สะดวก สามารถแจ้งเหตุได้ที่ 191 ได้ตลอดเวลาค่ะ
ประจำปี 2565 ในวันนี้ จากการรายงาน ต่อการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนและนักท่องเที่ยว รวมถึงความสงบสุขในพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันพบว่าปัญหายาเสพติด ปัญหาความเดือดร้อนฝ่ายปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการนี้ จะเป็นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเกิดความเชื่อมั่น ในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อีกทั้งท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปล่อยแถวการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2565 ณ บัดนี้
หมดเอาลง เวียน ยกอก อึบ เอามาลง
งานลอยกระทงปีนี้ท่านมีมาตรการที่จะระงับเหตุเฉพาะหน้ายังไงมั้งคะ
ครับ วันนี้ก็เป็นการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับ ก็มีการระดมตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองทั้งตำรวจท่องเที่ยวตมนะครับ มาช่วยกันป้องกันเหตุวันนี้มีการตั้งจุดตรวจนะครับมีทั้งพื้นที่ ด้านในและก็พื้นที่ด้านนอกนะครับ แล้วก็มีชุด EOD นะครับในการป้องกันเหตุในการ มีคนร้ายอาจจะนำวัตถุระเบิดมาวางไว้ก็จะมีเก็บกู้วัตถุระเบิด พร้อมชุดปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวก็ขอให้ท่องเที่ยวด้วยความสนุกนะครับแล้วก็ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการในการป้องกันอาชญากรรมให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ พบเหตุอะไรก็โทร191แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมเอาระงับเหตุแล้วก็ช่วยเหลือได้ทันทีนะครับ ครับ
ด้าน
ในการเล่นประทัดจุดพลุอะไรนี่ได้ไหมคะท่าน
ถ้าเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญก็ไม่ได้นะครับเป็นประทัดยักษ์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ประชาชนเขาเกิดความตกใจ นะครับก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะท่านด้านการจราจรล่ะคะ
ครับก็มีจราจรในทุกพื้นที่นะครับให้ การบริการพี่น้องประชาชนที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ มีจราจรในทุกอำเภอนะครับ ในจังหวัดเรามีการจัดประเพณีอยู่ 6 อำเภอนะครับ แล้วก็มี 13 แห่ง15 แห่งนะครับ ก็จะมีจราจร ดำเนินการให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในเส้นทางทุกเส้นทางนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะขอบ